สวัสดีครับวันนี้น้ำเชี่ยวพามากินก๋วยเตี๋ยว คุณยายกับคุณตาครับซึ่งเป็นใบ้ที่ตลาดบางคูลัดนะครับ หลายอย่างนะครับทั้งปลา
บะหมี่โฟ
หมูก็มีนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ตลาดน้ำบางคูลัดนะครับซึ่งข้ามจากฝั่งนู้นมานะครับจะเป็นสะพานข้ามคลองมาก็จะเจอนะครับ อ่าจะเป็นร้านเล็กๆนะครับทั้งคุณตาและคุณยายเนี่ย ท่านจะพูดไม่ได้นะครับแต่ก็สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับไปเดี๋ยวเราไปทานกันว่ามีอะไรบ้างครับผมเอาเส้นเล็ก เล็ก ครับเส้นเล็กหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเพิ่ม อืม เนี่ยฮะคุณตาคุณยายก็ทำกันช่วยกันทำสองท่านนะครับ น่ารักครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับ คุณยายคล่องมากเลยครับอืม เดี๋ยวรอทานก่อนครับ มาแล้วครับ ชามแรกครับ ใส่มะนาวด้วยนะ มีโฟหนึ่ง เอาเพิ่มครับ ชามแรกไม่พอครับขอเบิ้ลขอเบิ้ลครับ ตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วครับ คุณตากับคุณยายแกฟังรู้เรื่องนะครับ ก็หรือจะเขียนเป็นออเดอร์ก็ได้นะครับ เขาเขาสามารถอ่านได้ครับ พูดไปได้เลยครับ เบิ้ลครับ เบิ้ลครับ
พอพอหลังจากเห็นที่กลุ่มตรงเนี้ยนะ
สุดยอดครับ ของผมมาแล้วครับ ของผมมาแล้วครับ มาแล้วชุดใหม่ ชุดใหม่ นี่เป็นชามที่สองแล้วนะฮะ เมื่อกี้ชามแรกยอมรับเลยว่าว่า น้ำซุปหอมจริงๆฮะ อันนี้เป็นชามที่สองผมเปลี่ยนมาเป็น เป็นหมี่เหลืองนะฮะหมี่เหลืองเย็นตาโฟนะฮะ นี่ผมเอากลับบ้านอีกสองถุงนะฮะ <laughs> อร่อยฮะ อืม บรรยากาศดีฮะพอนั่งกินเนี่ย ก็จะมีวิว วิวลำคลองตรงนี้ฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดบางคูลัดนะครับ
ไหนไหนไหน
คุณตาคุณยายน่ารักมากครับ บริการดี คนมากินเยอะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ชอบน้ำ น้ำหอมมากครับ อร่อย ใครที่จะมากินก๋วยเตี๋ยวคุณตาคุณยายที่เป็นใบ้เนี่ยครับ มาจอดรถที่หน้าตลาดบางคูลัดนะครับ แล้วก็เดินทะลุตลาดมา แล้วก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นคลองนะฮะ มันก็จะมีศาลเจ้า ด้านหลังมันจะมีศาลเจ้าก็เดินข้ามคลองลงมา ร้านเนี่ยก็จะอยู่ติดกับสะพานข้ามคลองเลยฮะ อร่อยจริงๆฮะ เนี่ยผมกินเส้นเล็กธรรมดาฮะ ตอนนี้เป็นหมี่โฟ ตั้งใจจะมาหลายรอบแล้วครับ วันนี้มีโอกาสมา ก๋วยเตี๋ยวอร่อย บรรยากาศแบบบ้านเก่าๆริมน้ำ นั่งดูปลาครับ ข้างหน้าก็จะเป็นปลา หมี่โฟก็ไม่ย่อยครับ อืม
อร่อย
ตลาดน้ำ อ่า ตลาดบางคูลัดเนี่ยอยู่ใน อำเภอบางกรวยนะครับ จะมุ่งหน้าออกไปทางศาลายานครปฐมนะฮะ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ หมายถึงว่าคนมาเดินตลาดไม่ค่อยเยอะ ที่จอดรถก็เพียงพอ ของขายเยอะครับ เดี๋ยวเสร็จจากเนี้ยผมจะพาไปดูตลาดเขาขายอะไร ส่วนมากก็จะเป็น ผักครับ จากชาวบ้านที่เอามาขาย พวกผลไม้ กล้วย เยอะมากครับ สองจานอร่อยมากครับ บรรยากาศก็ดีนะฮะ <laughs> คุณยายครับเก็บตังค์ด้วยครับ <laughs> เท่าไหร่ครับ สี่จาน เอ้ย สองจานกับสองถุง เออ
นี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่ครับ เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ โอ้ยถูกจังอ่ะ
กี่ถุง
สองจานกับสองถุง
ผิดแล้ว
อ้าว คิดช่วยบอกแกหน่อยถูกหรือเปล่า เนี่ย
สี่
นี่นี่นี่
นี่ ไม่ใช่
อ๋อ
สี่ สองสอง ถุงถุงสอง สองสี่
<laughs> ถูกใช่ไหมครับ ตกลง เออ
สี่สาม สามหรือสี่ สี่สิบ สามสิบสิบสองถูกต้อง
อ๋อใส่ อ๋อโอเค ใส่กลับบ้านสองถุงหกสิบใช่ไหม โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อร่อย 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 สุดยอด ยยกมืออย่างนี้สิ ยกยกเนี่ย <laughs> เออ สุดยอดฮะ สุดยอด อืม อืม อิ่ม แน่น สองจานแน่น
แน่นแน่นค่ะตาม
แน่น
สุขภาพ
บ๊ายบาย ดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ คุณตาคุณยายนะครับ คิดถูกมากครับ เนี่ยฮะ จะอยู่ฝั่งฝั่งนี้ฮะ คือจะเป็นตลาดนะครับ ฝั่งบ้านคุณตาคุณยายก็คือหลังนี้นะครับ หลังนี้นะครับ ก็คือต้องข้ามสะพานขึ้นมา จะตรงข้ามกับศาลเจ้าเลยฮะ ตรงนี้ฮะ โอเคครับ ต้อง ต้องมาลิ้มลองกันดูนะครับ ครับ วันนี้ก็มาเที่ยวตลาดน้ำบางคูคูลัดนะครับ ก็ ไม่ได้เที่ยวเท่าไหร่ครับ มาตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยว
แล้วไม่ต้องอะไรมาก
คุณลุงกับคุณป้าที่เป็นใบ้นะครับ ส่วนทริปหน้าน้ำเชี่ยวจะไปที่ไหนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ